Camry 2.0G คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Extremo ปี 2008 เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆ หนังเดิมๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับคันนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเซลเต้ 11 12 ออโต้นะครับ เรามีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันเป็น Camry 2.0G คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Extremo ปี 2008 รถสวยไมล์แท้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 220,000 กิโลเมตรเท่านั้น เรามาชมความงามรอบคันของรถคันนี้กันก่อนนะครับผม เริ่มด้วยด้านหน้านะครับ ด้านหน้าไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์ซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดครับผม มีไฟตัดหมอกพร้อมกระจังหน้าโครเมียม จุดเด่นของ Extremo คือเขาจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผม ล้อแม็กอลลอยขอบ 17 กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวด้านข้างพร้อมแล้วคันนี้ สเกิร์ตด้านข้างรอบคันนะครับสวยๆอย่างนี้เลย LED แล้วพร้อมด้วยสเกิร์ตด้านหลังเช่นกันนะครับ มี ducktail พร้อมๆเลย คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดนะครับผม สวยมากมีคิ้วโครเมียมพร้อมเลยคันนี้เนี่ยมีแบต 2.0 และมีแสดงความเป็นตัวพิเศษก็คือมีแบต Extremo พร้อมเลยคันนี้ แผงประตูนะครับก็ประตูเป็นกระจกฟ้าออโต้ 4 บานเลย มีลายไม้ ลายไม้สวยไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผมคันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับพร้อมด้วยระบบ cruise control เลขไมล์แค่ 220,000 กิโลเมตร เท่านั้นเลยเลขไมล์ 220,000 กิโลเมตรเท่านั้น แอร์เป็นระบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัตินะครับผม เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ สวยๆ หนังเดิมๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับคันนี้ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็เป็นหนังสีดำเช่นกันนะครับ พร้อมด้วยแอร์หลังคันนี้สวยมาก รถสวยเดิมๆ อย่างนี้หายากมากๆสำหรับสาวก Camry ที่หา Camry งบราคา 200,000 ต้นๆนะครับผม พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางนะครับผมมาพร้อมกับตะข่ายติดรถเดิมจากโรงงานเลย ด้านหลังท้ายเดิมๆเลยคันนี้มาเปิดท้ายให้ดูกันสดๆอย่างนี้เลย ซีลเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ อุปกรณ์เดิมอยู่ครบหมดนะครับผม ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ฝาค้ำโช้คเป็นระบบโช้คนะครับผม เครื่องเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ ซุ้มล้อเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับผมเดิมๆอย่างนี้หายากมากๆสำหรับเจ้า Camry 2.0G Extremo ปี 2008 คันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ราคาเราเปิดอยู่ที่ 238,000 บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม คันนี้ผ่อนได้สูงสุด 60 งวดนะครับ หากท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับที่เซลเต้ 0952463552 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์เลยนะครับผม ขอบคุณครับ